สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน วันนี้บลจ.เกียรตินาคินภัทรนะคะ ได้รับเกียรติจากทาง WealthMagik ให้มาแนะนำการลงทุน ในกองทุนหุ้นต่างประเทศนะคะสำหรับกองทุนแรกจะขอแนะนำกองทุนเปิด KKP Global New Perspective หรือว่าตัว KKP GNP นะคะ กอง KKP GNP จะเป็นกอง Feeder Fund ที่ลงทุนในกองทุน Capital Group New Perspective Lux ไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยมีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะคะ แล้วก็ตัวกองทุนหลักนี้มีการจัดตั้งตั้งแต่เดือนตุลาคม 2015 แต่ว่าเป็นการใช้กลยุทธ์การลงทุนแบบเดียวกันกับกองทุน New Perspective Fund ซึ่งเป็นกองทุนที่จัดตั้งที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 1973 ทำให้มี track record ย้อนหลังถึง 48 ปีนะคะ ลักษณะการลงทุนของกอง Master Fund ก็จะเป็นการคัดเลือกหุ้นคุณภาพทั่วโลกรายตัวแบบ Bottom Up นะคะ เน้นลงทุนในบริษัทข้ามชาติที่แข็งแกร่ง แล้วก็จะต้องเป็นบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจการค้าโลก แล้วก็สิ่งที่พิเศษสำหรับกองทุนนี้นะคะ ก็คือบริหารกองทุนโดยใช้ผู้จัดการกองทุนถึง 7 คน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะทำให้ทั้งพอร์ตเนี่ยมีหุ้นรวมกันอยู่ถึงประมาณเกือบ 300 ตัวนะคะ ซึ่งก็เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดี แล้วก็ลักษณะการถือนะคะ ก็จะเป็นเกินครึ่งหนึ่งของพอร์ต จะถือยาวเกิน 5 ปีค่ะ ผู้จัดการกองทุนนะคะ ก็จะวิเคราะห์ การเปลี่ยนแปลงของการค้าโลกนะคะ ว่าจะมีหุ้นแบบไหนที่ได้รับประโยชน์นะคะ โดยตอนนี้ทาง กอง Capital นะคะ ก็ มองว่าแนวโน้มการบริโภคยุคใหม่เนี่ยจะไปในแนวทางของ Digital Disruption นะคะ อย่างเช่น AI หรือ 5G นะคะ Innovative Healthcare นะคะ หรือว่าตัว New Defensive ถ้าพิจารณาตาม sector นะคะ เทียบกับ Benchmark จะเห็นว่า Overweight ไปในทาง Information Technology แล้วก็ Consumer Discretionary แต่ก็อย่างที่เน้นย้ำไปตอนแรกว่า จริงๆ แล้วหัวใจหลักของกองจะเป็นการวิเคราะห์หุ้นแบบ bottom up ค่ะ ถ้ามามองหน้าหุ้น Top 10 นะคะ เราก็จะค้นพบว่าเป็นหุ้นที่มีชื่อเสียงแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นหุ้นที่ เปอร์เซ็นต์สูงสุดในพอร์ตนะคะ ก็คือตัว Tesla มีอยู่ประมาณ 5.8% ที่เหลือก็จะเป็น Microsoft Facebook TSMC แล้วก็ Amazon นะคะ ทีนี้มาดูผลการดำเนินงานนะคะ ผลการดำเนินงานย้อนหลัง 1 ปีอยู่ที่ 35.05% เทียบกับตัวชี้วัดอยู่ที่ 36.21% นะคะ ก็ยังถือว่าเกาะกันอยู่ แต่ว่าพอมองย้อนหลังไป 5 ปี KKP GNP ทำได้ถึง 14.83% เทียบกับตัวชี้วัดนะคะ ซึ่งก็คือ MSCI ACWI เนี่ยอยู่ที่ 12.65% นะคะ ก็ยังถือว่าสร้างอัลฟาได้อยู่ อย่างไรก็ตามผลการดำเนินงานในอดีตก็ไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันผลการดำเนินงานในอนาคต แล้วก็ถ้านักลงทุนสนใจก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวนของกองทุนซึ่งมีอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของบริษัทค่ะ